ซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ดเก้าเก้าครับสำหรับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับที่บ้านโคกพลวงนะครับชกนำรายการกับกฤษณากฤษณามวยไทยนะครับ ประกบคู่มวยเพิ่มเติมนะครับอีกยี่สิบคู่นะครับทีมงานหัวหน้าคณะค่ายมวยนะครับ พานักมวยไป ร่วมประกบคู่มวยกันเพิ่มเติมได้นะครับ โดยทีมงานสิทธิ์ครูเยี่ยมครับทีมงานผู้จัดนะครับ ที่บ้านโคกพลวงนะครับ หัวหน้าคณะนักมวยพี่เลี้ยงนักมวยนะครับรับทราบนะครับ พานักมวยไป หาคู่ชกหาประสบการณ์เพิ่มเติมกันได้นะครับ งานอะไรเนาะเนี่ยอาจารย์ พี่เจิมมีรายการฝากไหมพี่เจิม